ความคิดของคุณอนุทินชาญวีรกุล เรื่องของการจะเป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์เป็นนอมินีในอนาคต นะครับซึ่งตอนนี้เราก็คงเห็นชัดว่าสถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์อยู่ในสถานการณ์ที่แย่ลง นะครับต้องยอมรับว่าการที่คุณอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภา แนะนำให้มีการยุบสภานั้น สาเหตุเกิดจากอะไรในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้พรรคพลังประชารัฐแตก นะครับและตอนนี้คุณชวนหลีกภัย นะฮะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ในรัฐบาลไม่มีใคร วิปรัฐบาลไม่มีใครคุมเสียง สภาผู้แทนราษฎรเลยในฝั่งของรัฐบาล สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นข้อเสนอแนะของคุณอุทัยพิมพ์ใจชนนะ ซึ่งเป็นอดีตประธานรัฐสภา เสนอที่จะให้มีการยุบสภา ในช่วงเวลานี้
เสียงอันดับหนึ่งแต่สามารถรวบรวมเสียงได้ลำดับหนึ่งก็คือยอมรับตรงจุดนั้นได้ใช่ไหมคะ
คือ ในรัฐธรรมนูญเขาไม่ได้เขียนว่าต้อง
ต้องเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
พรรคอันดับหนึ่งถึงจะเป็นนายกนะถ้าเขียนอย่างนั้นได้มันก็ชัดเจนใช่ไหม
ขอแค่รวบรวมเสียงได้
รัฐธรรมนูญคือระบอบประชาธิปไตย นะฝ่ายไหนได้เสียงข้างมาก ฝ่ายนั้นก็จะได้เป็นผู้ที่ ได้เดินได้ก็เรียกชนะนะ
ได้จัดตั้งรัฐบาล
ท่านรองครับ
ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวก็เรื่อง ไม่ไว้วางใจเรื่องผ่านกฎหมายเรื่องอะไรทุกอย่างด้วย
ท่าน
สูตรหนูก็ ให้ดูหลังเลือกตั้ง
ทุกอย่างไม่ว่า อะไรอ่ะ อุงอิงตู่หนูป้อม
ตู
ตุ๋ย นะ
นิ่งใช่ไหมคะ
มิ่ง มันก็ต้องหลังเลือกตั้ง ท็อป ใช่ไหม
ท่านรองครับท่านรองเคยทำภาคธุรกิจมาก่อนนะฮะ600 บาททำได้ป่ะครับ
<laughs> ก็ ฟังดูดี แต่ทำได้เปล่าไหมผมคิดว่ามันยังต้องมีปัจจัย หลายๆอย่างประกอบ
คือภายในปี
ก็ต้องชื่นชมว่ามีความ ตั้งใจคนที่คิดมาก็คือมีความตั้งใจที่ทำให้ พี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ยมีความมั่นคงขึ้นแต่ว่าการ จะกำหนดเรื่องพวกนี้เห็นไหมมันจะต้องมีไตรภาคีเป็นลำดับแรกก่อน แล้วเราก็เห็นแล้วว่ามันก็มีทั้ง กระแสที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่เมื่อวาน ก็เท่าที่ติดตามข่าวดูท่านก็ให้เหตุผลแล้วว่าท่านต้องทำเป็น step step ไม่ใช่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของ นโยบายของแต่ละพรรคเราก็ต้องไม่ก้าวก่ายครับ
ถ้าท่านลองประเมินว่าสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนี้ภายในปี 70 มันจะมาถึงมันจะได้ไหมคะค่าแรง600เนี่ย
อย่าเพิ่งไปดูแค่ค่าแรงการเพิ่มค่าแรงเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่มแค่ค่าแรง ของ ผู้ใช้แรงงานอย่างเดียว มันจะทำให้ คือเราต้องดูว่าถ้าขึ้นค่าแรงไปแล้ว ต้นทุนการผลิตมันก็ต้องสูงขึ้นถูกไหมแต่แล้วคนที่ได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นก็ต้องกลับมาซื้อของที่แพงขึ้นเราก็ต้องดูว่า มันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นหรือเปล่าแต่ตรงนี้เนี่ย ถามผมไม่ได้เพราะว่า พรรคผมยังไม่ได้เสนอเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นพรรคที่เสนอเรื่องพวกนี้เขาคงจะต้องมีโมเดลมีวิธีการมีความเชื่อของเขาเขาคงศึกษามาบ้างแล้วเราก็ต้อง ให้เขาได้ชี้แจงประชาชนออกมาก่อนเราก็อย่าไปก้าวก่าย ถูกไหมครับ เขาก็อาจจะถือว่านี่เป็น flagship policy ของเขา ซึ่งถ้าผมไปบอกว่าดีหรือไม่ดีในฐานะพรรคการเมืองด้วยกันเนี่ยแล้วผมจะรู้ได้ไงเวลาผมจะเสนอนโยบาย ดูแลพี่น้องอสมแบบนี้เดี๋ยวคนก็จะมายุ่งว่าผมคิดของผมคนเดียวอีกไม่ได้หรอกตรงนี้ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะ
โอเคค่ะ
ท่านรองคะ จากกรณีสภาล่มล่าสุดเนี่ยค่ะคุณชวนออกมาบอกว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยค่ะช่วยกันพิมพ์เสียงผ่านให้กฎหมายสำคัญมาได้มีโอกาสได้พิจารณาแล้วผ่านไปได้
ภูมิใจไทยครบตลอด ผมก็เลย ส่วนของผมผมทำหน้าที่แล้วเมื่อวานผมก็นั่งอยู่ตรงนั้น
อย่าง
รอจน
แต่ชื่อออกมากลับว่ามีสสไม่เข้าตั้ง9
สองคนสุดท้าย
คนนี่ค่ะภูมิใจไทย
บางคนไปต่างประเทศ คำว่าครบเนี่ยคำว่าดูเนี่ยก็ต้องดูว่า มีเท่าไหร่คุณต้องนับสสภูมิใจไทยดิ อย่านับสสที่จะมาร่วมกับภูมิใจไทยดิ แฟร์ๆหน่อย
โอเคค่ะ
โอเค
บทความที่น่าสนใจนะฮะของคุณอุทัยพิมพ์ใจชนนะซึ่งเป็นอดีตประธานรัฐสภานะครับได้เขียนข้อความระบุไว้บอกว่าการเมืองได้ยินทุกอยู่ทุกประจำทุกวันนี้ คือสภาล่มอีกแล้ว สภาล่มอีก ผมได้ยินได้ฟังแล้วทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์นะครับการเมืองในอดีตที่ผมดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภานะฮะผู้แทนราษฎร ครั้งที่สองสมัยเดียวกับท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีประมาณปีพุทธศักราช 2526 มีอยู่เวลาหนึ่งในเวลานั้นประมาณปี 2529 สภาพการเมืองในเวลานั้นก็ไม่ต่างจากสภาพในปัจจุบัน คือเปิดประชุมสภาทีไรต้อง คอยนะครับแล้วคอยเล่าว่าจะครบองค์ประชุม หรือไม่ครบองค์ประชุมแล้วประชุมไปไปประชุมไปประชุมไป ก็ตีรวนกันไปหาสาระข้อยุติไม่ได้กฎหมายของรัฐบาลเองก็เสื่อมแล้วเลื่อนอีก พอจะลงมติก็ไม่ครบองค์ประชุมต้องเลิกประชุมหรือ นะเลื่อนการประชุมรัฐบาลตกอยู่ในสภาพที่เป็นเป็ดง่อยไม่ต่างจากสภาพนะครับปัจจุบัน อยู่มาวันหนึ่งนะครับก่อนการประชุมของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นได้เข้ามาพบผมและถามว่าสภาเป็นอย่างนี้จะแก้อย่างไร เหมือนโยนการบ้านมาให้ผมทำในฐานะหัวหน้านะครับสสในสภา มีหน้าที่ควบคุมประชุมสภาเพื่อแก้ปัญหาผมก็ตอบท่านไปว่า สภาพสภาขณะ นี้ถ้าเปลี่ยน รูปธรรมเป็นคนนะครับก็เหมือนเป็นไม้ ขออภัยครับก็เหมือนเป็นไข้ไม่ หนักหนาสาหัสต้องล้มหนอนมอนเสือหลอกแต่แค่ปวดหัวตัวร้อนถ่ายยาเสียก็หาย ท่านถามผมว่า ถ่ายยาคืออะไร ก็ตอบท่านไปว่าถ่ายยาคือยุบสภา ท่านก็นิ่งไปไม่ได้พูดอะไรอีก ซึ่งขณะนั้นอายุสภายังเหลืออยู่อีกปีกว่าถ้ายุบสภาก็หมายถึงผมต้องพ้นจากการเป็นสส และประธานรัฐสภา นายกก็ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกัน ไม่ทราบว่าท่านนายกจะคิดถึงเรื่องนี้หรือเปล่า ต่อมาอีก15วัน ถ้าจำไม่ผิด เรามีโอกาสพบกันอีกท่านถามผมว่าท่านประธานยุบสภามันจะดีเหรอ ผมตอบท่านทันทีว่าท่านนายกถ้าจำเป็นก็ต้องทำท่านก็เงียบไปอีกจากนั้นอีก7วันนายกรัฐมนตรีก็ประกาศยุบสภาตามคำแนะนำของผมทันที ทั้งพลเอกเปรมติณสูลานนท์และนายอุทัยพิมพ์ใจชนพ้นจากตำแหน่งนะฮะ ซึ่ง ยังเหลือเวลาในการดำรงตำแหน่งอีกปีกว่านะครับต้องยอมรับว่าพลเอกเปรมนะครับเป็นผู้มีความสามารถทางการเมืองอย่างแท้จริงคือกล้าประกาศยุบสภาทั้งที่รู้ว่าตัวเองพ้นจากตำแหน่ง อันมีอำนาจ นับว่าเป็นการกระทำที่เสียสละเพื่อบ้านเมืองอย่างแท้จริง นะครับเพราะฉะนั้นการที่ใครคนใดคนหนึ่งจะสมควรพูดถึงว่าเป็นผู้เสียสละนั้น ต้องดูปัจจัยประกอบให้ครบเพราะมันมีคำว่าเสีย และทั้งเสียสละอยู่ด้วยกันในคำเดียวกันกรณีนี้เรียกว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับเป็นผู้เสียสละได้ เพราะท่านยอมประกาศยุบสภา ผลต้องเสียตำแหน่งนะครับนายกรัฐมนตรีและต้องเสียสละ อำนาจที่มีอยู่เพราะ เห็นแก่บ้านเมืองและประชาชนอย่างแท้จริงประเทศเรายังมีนักการเมืองที่มีความกล้าหาญ เห็นแก่บ้านเมืองไม่เห็นแก่อำนาจวาสนาอย่างพลเอกเปรมติณสูลานนท์อีกไหมหนอ หรือจะมีแต่คนที่บอกว่าจะอยู่อีกไม่นานแต่ก็อยู่นานกว่าใครๆทั้งที่เป็นเป็ดง่อยตลกขำไม่ออกไปวันๆอย่างทุกวันนี้อุทัยพิมพ์ใจชนเขียนเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมพุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมานะครับก็ได้เห็นความคิดของคุณอนุทินชาญวีรกุล เรื่องของการจะเป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์เป็นนอมินีในอนาคต นะครับซึ่งตอนนี้เราก็คงเห็นชัดว่าสถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์อยู่ในสถานการณ์ที่แย่ลง นะครับต้องยอมรับว่าการที่คุณอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภา แนะนำให้มีการยุบสภานั้นสาเหตุเกิดจากอะไรในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้พรรคพลังประชารัฐแตก นะครับและตอนนี้คุณชวนหลีกภัย นะฮะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ในรัฐบาลไม่มีใคร วิปรัฐบาลไม่มีใครคุมเสียง สภาผู้แทนราษฎรเลยในฝั่งของรัฐบาล โดยได้ประสานไปยังวิษณุเครืองามว่าให้หาคน มาคุมสส เขาเรียกว่าวิปรัฐบาลทำไมวิปรัฐบาลที่มีอยู่มันแตกเพราะวิปรัฐบาลแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งอยากไปกับพลเอกประยุทธ์ฝ่ายหนึ่งกำลังจะไปกับพลเอกประวิตรทำให้แตกเป็นสองเสียง สถานการณ์ตอนนี้สภาจึงล่มซ้ำแล้วซ้ำอีกฝ่ายที่ต้องการที่มีการลบต้องการที่จะให้มีการยุบสภาเร่งให้มีการยุบสภาโดยดำเนินการในปัจจัยภายใน ทำให้สภาล่ม ติดต่อกันหลายรอบ นะครับในช่วงเวลาสั้นๆอยู่ต่างประเทศ เขาหวังว่าจะให้มีการเลือกตั้ง นะฮะหลังวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 แปลกใจไหมสำหรับผมในเชิงงานสังเคราะห์ผมไม่แปลกใจ แต่ผมเรียนแล้วไง วันหลักมันผิดตั้งแต่ตอนไหนทราบไหมฮะ ผิดนะครับตั้งแต่ปรับคำตรีครั้งสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ ผิดตั้งแต่ตอนไหน ผิดตั้งแต่เรื่องของคำร้องเรื่องคำพิพากษาของกรณีบัตรเลือกตั้ง2ใบไปแก้รัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นซึ่งผิดตั้งแต่ตอนนั้นแหละ โอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะกลับมาอีกรอบนึงเป็นนายกรัฐมนตรีอีกไหม ลิบหลีเลยเดินเกมนี้ลิบหลีเลยแตกกัน2ฝ่ายเนี่ย เห็นไหมฮะเริ่มเห็นเรียกร้องให้มีการยุบสภาเรียกร้องให้มีการยุบสภาสสแตกไปซ้ายสสแตกไปขวา ฝ่ายขวานะ ฝ่ายซ้ายเดินไปข้างเดียวเดินริ้วริ้วนำหน้าไปแล้วแถลงนโยบายไปนู่นแล้วแต่ฝ่ายขวาไม่รู้จะไปพรรคไหนไม่รู้พรรคไหนจะเป็นยังไงอะไรยังไงอยู่ตอนนี้นี่คือสิ่งที่เราเห็นและประชาชนเห็น ประชาชนเห็นว่าประชาชนรู้สึกไงขาดความเชื่อมั่นขาดความเชื่อมั่นในอะไรรัฐบาลและนักการเมือง ที่มาจากพรรคการเมืองและไปสังกัดนักการเมือง นะครับเหล่านี้เป็นธุรกิจการเมือง ก็เรียกเอาหาเงิน อยากได้ผลประโยชน์ ใครให้มากก็ไปใครให้น้อยก็ไม่ไป เพราะใกล้เวลาเข้ามาทุกทีบางคนก็บอกว่าจะต้องสังกัดพรรคการเมืองก่อน24ธันวาบางคนก็บอกว่า7 กุมภาพันธ์เพราะมีการประกาศเลือกตั้งในวันที่7พฤษภาคม คุณมีชัยเห็นสถานการณ์แบบนี้มาโอ้ยเหมือนพลเอกเปรมเลยยุบสภาได้เลย คุณมีชัยก็บอกว่าเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เหมือนพลเอกเปรม นะมีคนไปเชิญมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่หลังจากที่ ยุบสภาเรียบร้อยพลเอกเปรมนะก็มีการเลือกตั้งเสร็จทั้งหมดก็ไปเชิญพลเอกเปรมกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่สถานการณ์ตอนนี้แตกต่างกัน ทำไมอ่ะหลักมันผิดเห็นไหมผมบอกไงกำลุงตู่กำลังออกทะเลไปมหาสมุทร ยุบสภาตอนนี้เป็นยังไง พลเอกประยุทธ์จะมีโอกาสชนะไหมยาก เพราะอะไร ฐานพีระมิดยังไม่ได้ทำเลย องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น 7,300 ถึง 7,500 แห่งยังไม่ได้ดำเนินการยังไม่ทำอะไรสักอย่างเลย ใช่ คนเหนือเรียกว่านิ่ม ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือไปล้ม หลักคิดของก้าวไกล นะฮะ อ้างว่า จะมีการปฏิรูปองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทั้งหมด คว่ำ ก็ให้แตกแตกเสร็จก็ยังไม่มีใครไปช้อน เห็นไหมฮะถ้าเราเข้าใจหลักกลยุทธ์ทางการเมืองเราจะรู้เลยว่าเดินเกมเนี่ยผิดเดี๋ยวออกทะเลไปมหาสมุทรลุงตู่กำลังไปละไปเลี้ยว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 ไปแยกพรรคไปอยู่คนละพรรคก็ยิ่งเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวบอกโอ๊ยหวังจะมาทำให้พรรคของคุณพีรพันธ์มีคะแนนนิยมขึ้น ไม่มีทางเลย ความชอบธรรมมันจะน้อยลงสภามันจะล่มมากขึ้น เห็นไหม เห็นหลักในเชิงปรากฏการณ์มันเพราะหลักการเมืองมันเดินผิดปุ๊บเหมือนมนุษย์อะเดินเดินไปข้างหน้าเส้นทางไปอย่างเงี้ยโอ้จุกเลี้ยวเดี๋ยวก็จะไปทางนั้นเดี๋ยวคนหลักคนนั้นคนนี้หลัก ก็เป็นอย่างที่เห็นน่ะ นะครับเกมตอนนี้ควรทำยังไง พลเอกประยุทธ์ต้องตั้งสติ หุ้นส่วนต้องใช้ปัญญา สถานการณ์ตอนนี้เป็น negative sum game ฮะผมเรียนให้ทราบว่าถ้ามีการยุบสภา ชนะศึกที่ผ่านมาคราวนี้แพ้สงคราม อาจารย์ของท่านเองเนี่ย ก็ยังบอกกับผมว่ามีโอกาสกลับมายากแล้ว เดินเกมการเมืองผมก็บอกแล้ว ลากให้ยาวที่สุดก็ได้แค่นี้แล้วจะทำยังไงมีโอกาสจะทำให้กลับมายืนดีเหมือนเดิมมีโอกาสจะกลับมาเลือกตั้งอีกรอบไหมตอนนี้ ลุงตู่พลเอกประยุทธ์บอกไปแน่2 ปี แต่ไปแน่2 ปีหลักมันผิดตั้งแต่ต้นเห็นไหม ไปยากเห็นไหม เกมผมบอกเลยมันไปยาก สภาเพราะไม่เดินรุกเพื่อรบ เกมในสภาก็ป่วน นอกสภาก็ป่วน นะ การเมืองป่วนกันเองภายในพรรคร่วมก็แตกกันเอง พรรคร่วม สิ่งที่เกิดขึ้นคือพรรคร่วมอย่างภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ก็แตกกันเองเห็นไหม พลังประชารัฐยังแตกกันเองเลยอ่ะ ที่ผมเคยเรียนเคยทำคลิปไปแล้วไงวิธีการจะเอาชนะพลเอกประยุทธ์ได้ต้องทำให้แตกกันเอง เพราะทุกๆรัฐบาลเนี่ยอยู่ไม่ได้ล่มก็มันแตกกันเองไง เห็นไหมมันเห็นแตกกันเองมันเข้าสู่กระบวนการแตกกันเองแล้ว ตอนนี้มีเวลาไหมมีเวลา บางคนถามว่าหมดเวลาแล้วบอกไม่หมดเวลาหรอก บางคนไปยุบสภาเลยยุบสภาคุณมีชัยไอ้คุณอุทัยบอกยุบสภาเลยยุบสภาแพ้เอาฟันธงแล้วไม่เชื่อลองดูก็ได้ นะที่ผ่านมาผมก็ฟลุกอ่ะโดยส่วนใหญ่นะไม่ฟลุกก็มีนะ ฮะแต่ที่ผ่านมาก็ฟลุกนะ ยุบเลย เลือกตั้งมาแพ้ นะฮะและโดนเอาคืนด้วยงานเนี้ยคอยดูดิ1,000,000%เพราะพลเอกสนธิคนใกล้ชิดพลเอกสนธิโดนไปแถว ถ้าเปิดโปงเล่นงานพลเอกสนธิทีหลังด้วยซ้ำไป แต่คราวนี้พลเอกประยุทธ์อยู่ยาวไงหนักกว่า นะตอนนี้เรื่องนาฬิกา นะฮะ เรื่องของไอ้ตู้ห่าวผมบอกไงไปเดินเกมเพื่อบีบธรรมนัสสุดท้ายมันเข้าตัวเห็นไหมเริ่ม กลับเข้าไปพยายามวิ่งเข้าไปหาพลเอกประวิตรละ การเมืองมันซับซ้อน อ่านการเมืองไม่ขาดมันก็ เป็นอย่างที่เห็นนะ แต่ก็เป็นกำลังใจช่วยนะ วิธีการจะแก้ไงผมก็ยืนยันฟันธงต้องไปแก้ที่ท้องถิ่น นะครับต้องรีบไปทำที่ท้องถิ่นถ้าไม่รีบทำที่ท้องถิ่นแล้วยังเดินเกมการเมืองแบบนี้แล้วไม่เปิดยุทธการรุกเพื่อรบ โอกาสแพ้เกิดขึ้นแน่นอน แต่ก็เป็นกำลังใจ และด้วยความปรารถนาดีด้วย ว่าสิ่งที่จะทำได้จากนี้ไปต้องแก้ที่ท้องถิ่น ไปลืมบุคคลที่ผมแนะนำไว้ไปลากมาให้ได้ถ้าลากไม่ได้ หายนะบังเกิดแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตใน หัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน
Kick.